สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาให้ท่านฟังระบบเสียงจากเจ้า Soundcraft Spirit Folio SX 20 กันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่รองลงมาจากตัวตระกูล Rifle นะครับ แต่เนื้อเสียงความหนาความชัดเจนนะครับ ยังเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผลิตที่ อังกฤษก็คืออังกฤษสวยไหมครับอังกฤษสวยแน่นอน รุ่นใหม่ๆ มาปะทะกันได้เลยของอังกฤษนี้เนื้อเสียงเป็นเอกลักษณ์มาก เดี๋ยวเราไปฟังกับเพลงหมอลำตัวอย่างกันนะครับ อันนี้เราก็จะเปิดจาก YouTube ให้ฟังว่าอ่ะเนี่ยเปิดจาก YouTube แล้วเรามาฟังเพลง เนื้อจากมิกตรงๆมันจะดีเลิศขนาดไหนอ่ะเรามาฟังกันนะครับ
หมอลำซิ่งยิ่งเหนื่อยกันหนักหนา ปากก็ลำขาก็เต้นทุกเวลาขับผลออกมาพาตีกันมันไม่ดี เรื่องของตีฉันว่ามันต่างหากนะจ๊ะ เรื่องของปากไม่พูดเหมือนตูดหมา หมอลำซิ่งไม่เคยบอกใช่ไหมคะตีกันมาแล้วโทษโกรธหมอลำสระละ โอ้
เสียงแหลมชัดเจนสะอาดใสไม่บาดหูนะครับ เบสก็จะแน่นๆไปตามสไตล์ของเขานะครับ แบบหมอลำแบบนี้นะครับ นี่
เกิดมาเป็นหมอลำคงมีคำอ้างก็ต่อมาเด้งมาโหใส่ไปใส่สีคนดูมากมายนายเต็มที่จะทำยังไงดีหมอลำนี่อยากได้เต้นกินรำกินคนดมยินดีมากยอมเป็นที่ปากคนเขาเอาให้เอาไปหน้าถึงเขาว่าอย่างไรโดนว่าผิดไปในทางไม่ดีห่างบ้านห่างเรือนเหมือนนกขมิ้นถ้ามากิน
สวยๆครับ 1ตัวเลยใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ 082-329-2891 ครับ เชวันจูจู นะครับก็ปรับตามที่เราชอบได้เลยตัวนี้
เสียงไผ่ลีเพราะบางหมู่บ้านอันธพาลก็มีเต้นหน้าเวทีแล้วตีกันบันไลเจอหมู่บ้านดีนั้นก็มีไม่น้อยได้เงินแทบบ่อยจับมือจับไป เช่นหมู่บ้านนี้ล้วนแต่มีน้ำใจแฟนหญิงเอาแฟนชายแจกเงินให้หมอลำจะเต้นจะร้องลำให้พี่น้องสนุกแฟนจะรีบลุกคอยสุขให้อิ่มนะอย่าเสียเวลามาเต้นให้สุขลำเป็นเพื่อนหมอลำแดนเซอร์หน่อยสิหางเครื่องเด้งหน่อยแดนเซอร์เดาหน่อย ถึงก็ต้องตัดงานต้นบักอีหยังนี่มากบอก โอ้ย เอาละ
นะครับถ้าท่านสนใจนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Spirit Folio SX 20 นะครับหลายๆคนถามมาว่ารุ่นไหนล่ะพี่นะครับบอกไว้แล้วนะครับว่าเป็น Soundcraft Spirit Folio SX 20 England แท้ครับผม
พี่ เบื้องข้างหลังคือกัน เอาเด้งเด้งหน่อยเรียวแบงร้อยแบงสาวทีมแดนเซอร์สาวผิวขาวเซ็กซี่กะยันเด็กหน่อยแล้วค่อยได้เงินดีเด้งใส่เสียงดนตรีให้เป็นที่สะใจถ้าโคยอตีเรือก็มีให้โชว์เต้นหาสบายโพหน้ ชมบางไม้เด็กกันเป็นคู่ดูแล้วเป็นไงอีกท่ารูปไหลสายต่ออยู่ดีทุกถูกใจใช่ไหมแฟนฉันจึงจ้องมองกันไม่หันหน้านี้ขอบอกแม่บ้านจำกันให้ได้ไปบริการสามี รับรองไม่ดี นอกใจ จำให้ได้แม่บ้านทั้งหลายที่สอบไว้บ่ผ่านผู้ยังเป็นต่อลานต่อลานปีนั้นให้เจอเด้อสาวแดนเซอร์สาวแดนเซอร์ให้ฮ้อนกันแนวใดเป่าจดจำเอาไป พี่ชิดใจ สามี ทา ขอบคุณทุกคนค่ะทีมงานจะพาเมื่อนี้ทีมงานของเรา
ครับ พอหอมปากหอมคอกันนะครับวันนี้นะครับกับ Soundcraft SX 20 ครับ
ธรรมนูญซาว ร่วมกับ LDD Dance
ขอฝากไว้ด้วยครับกับ1 Sound Pro Music นครปฐมครับผม
ผู้อยู่เบื้องหลังความ มวลความซื่นมือนี้ทีมงานดอกแคร์มิวสิก